โอ้โหเป็นไงพี่
นักร้องน้องใหม่มาแล้วนี่นะฮะ
วันนี้มารอแล้ว ชมพูวูบวาบเลยวันนี้
วันนี้มาเป็นคู่เลยนี น่ารักทั้งคู่น่าจะเป็นใคร
ทั้งสวยทั้งหล่อด้วย
มาพบเขาเลยดีกว่านะครับน้องฟิวกิติกรกับน้องหน่อยสุทธิสาครับ
หน่อยสุดธิดาค่ะ
อ่าเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหวันนี้มาแบบ
โอ้โห แหววมาก
แหวว
แหววมา
อืม
แหววแหววคืออะไรครับ
เลย
หวานแหววเ
หวานแหวว
อ๋อ
ออ
หวานแหวว
ตอนนี้เป็นโปรโปรโปรเจกต์เพลงคู่ครับ
อันนี้
ค่ะ
เราลองให้เข้ากันนิดนึงนะฮะ
อันนี้คือจะไปแทนสมาชิกลิซ่าที่จะออกมานะครับแบ็คพิงค์เลยทีเดียว
<laughs>
อ่า
แหมสุดยอด
จริงๆเรามีหลายชุดนะครับจริงๆจริงๆฟิวติกรมีหลายชุดแปลว่าโปรเจกต์รำวงของเรานี่ก็จะเป็นแบบว่า
อ๋อ
รำวงก็มี
บางชุดก็เป็น
ฮะเดี๋ยว
ลาย
สีสัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดอกก็ม
เลยฮะ
อะไรนะ
รำวง
า
มีรำวงด้วยเหรอ
รำวงสามช่าอ่า
ถูกต้องค่ะค่ะ
เป็นคณะเลยไหมเป็นคณะหรือว่าเป็นวง
โอ้เป็นคณะเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ไม่ก็เลยต้องถามไงว่าเป็นคณะหรือ
ไม่ปกติ
ก็
เป็นวงเออ
รำวงเข้ามากันเป็นคณะ
อ่ะ
ใช่ใช่
ใช
อ่าจริงๆจ่ริงๆรำวงของเราเนี่ยเราจริงๆเราเรารับหลายรูปแบบนะพี่เอ
อ่ะ
ค่ะ
ครับ
ยังไงยังไง
ใช่
ก็บางทีก็จะจะมีแบบว่าสองคนเนาะแล้วก็จะมีแดนเซอร์ประมาณแปดคนอะไรเงี้ยวงใหญ่เราก็มีนะครับเล่นสดด้วยอะไรเงี้
ค่ะ ค่ะ จริงๆจริงๆก็
เล่นสดด้วย
ยครับมีเยอะ
แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเลยอยากได้แบบ
ใช่ ใช่ครับผมครับ
อ๋อ
ครับ
ไหนเราก็จัดให้ได้
แล้วแต่งบประมาณว่าอย่างนั้น
แล้วแต่งบประมาณ
อาประมาณนั้น
อืม
สองคนเราก็ไปนะครับแดนเซอร์ไม่มีเราก็ไปนะครับอ่ารา
ค่ะ ใช่
เอาไปเรียกว่า
ราคาพิเศษน่ารัก
จ้าง
ค่ะ
เบาๆอะไรเงี้ยฮะ
มาไปหมด
ถูกต้อง
ไปหมดไป
อยาก
ค่ะ
หมดครับ
ได้สองคนแต่ว่ามีงบแค่ครึ่งคนเนี่ย
งบครึ่งคนนะครับ
ฮะ ไม่เต็มนะคะ
เขาเรียกว่าลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครึ่ง
แล้ว
ไง
คน
เดี๋ยวครึ่งคนศิลปินเวลาไปร้องก็ไม่เต็มคนเหมือนกันนะ
ก็ไม่เต็มเหมือนกันค่ะไม่เต็มค่ะ
เอออ่ะ
แล้วไปมายังไงคะเนี่ย จากเป็นดารานักแสดงมาเป็นรำวง
ครับ
มาร้องเพลงรำวงอย่างเงี้ย
มาเป็นนักร้องใช่ไหม
ใช่
อืม
เออ
พระเอกละครไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับอ่
เออสโลแกน
อ๋ออ
า
เขาเออใช่
ย่างนั้นนั่นเอง
บางบางบางคนแฟนๆถามว่าทำไมถึงเป็นพระเอกละครไทยหัวใจลูกทุ่งอะไรเงี้ยเราก็ต้องบอกว่าอ่าเราเริ่มต้นจากการที่เราเป็น
อือหือ
ค่ะ
พระเอกละครจากจากวงวงละครไทยมาก่อนทางช่อง
อือหือ
ค่ะ
เรื่องอะไรบ้างเรื่องอะไรบ้าง
เจ็ดสี ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
อุ๊ยวันนี้จะจบไหมจะพูดจบไหมคะแบบเยอะมาก
อ่ะให้
<laughs> หลายเรื่อง
เยอะอ๋อยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างบางคนเขาจะได้แบบเฮ้ยทำไมหน้าคุ้นเขาจะได้อ๋ออย่างเงี้ย
อ่า
ผมว่าที่แฟนๆจำได้จะมีดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะครับชัยเชษฐ์
อือหือ
ค่ะ
จันทร์สุริยคาตนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ ละครภาคค่ำก็มีสิงห์สั่งป่าอะไรอย่างเงี้ยครับช่องเจ็ด
อ๋
อ๋อหลายคนก็
ใช่ครับผมใช่
อ
จะคุ้นหน้าคุ้นตาดีแ
ใช่ครับผมครับ
ค่ะ
ต่ว่าตอนนี้หันมาจับไมค์เรียบร้อย
หันมาจับไมค์
ครับ ครับก็ฝากเนื้อฝากตัว
จับดาบแล้วก็มาจับไมค์
ใช่
เออนะ
อ่า
ใช่
วันนี้ถือโอกาสนะครับฝากเนื้อฝากตัวนะครับกับ
ค่ะ
รายการสายตรงลูกทุ่งด้วยนะครับเป็นศิลปินพระเอกนะคนหน้ามน
ค่ะ
นักร้องน้องใหม่อีกสักหนึ่งท่านนะครับ
น้ำมนต์
อ่า
ฝากแม่ๆฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่อย่างพี่นุ่นถามไปว่าทำไมถึงได้มาชอบร้องเพลงลูกทุ่งเออ
ค่ะ ใช่ เป็นนักแสดงอยู่ดี
จริงๆก่อนที่จะเข้าวงการเขาเรียกว่าก่อนที่เราจะเข้าวงการ เล่นละคร
อือหือ
เราชอบความเป็นลูกทุ่งอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆมีคนจังหวัดพิษณุโลกอะไรเงี้ยครับก็ตอนเด็กๆจำได้เลยว่าแม่พาไปเวลามันจะมีลิเกงานประจำประจำปีจะมีลิเกมีวงดนตรีอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ได้ดู
ๆค่ะ ค่ะ
ดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากแบบขึ้นไปบนเวทีแล้วเราอยากร้องเพลงลูกทุ่งจังเลยอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าเราได้มาเล่นละครก่อน
อ๋อ
แต่เราก็ไม่ลืมที่จะความความเป็นอ่าความฝันของเราใช่ครับเผอิญพอมาเล่นละครเนี่ยมันมีงานโชว์ตัวอะไรเงี้ยครับอ่าพอมีงานโชว์ตัวปุ๊บเราขึ้นเวทีเราก็เลือกที่จะเอาเพลงลูกทุ่งไปร้องอะไรเงี้ยครับใช่
ความฝันของเราคือเราจะขึ้นเวทีร้องเพลงว่า อืม อ๋อไม่ใช่จะไปเล่นละครให้เขาชม
อ๋อ
<laughs> มันก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่มันก็
เล่นอยู่คนเดียว
เอาเพลงลูกทุ่งไปร้อง
เดี๋ยวนี้นะนักแสดงทุกคนเนี่ยร้องเพลงได้หมด
ครับ
ใช
แล้ว
ใช่ใช่มันเป็นความสามารถอ่า
่ใช่
ค่ะ
เขาเรียกว่า option อีกอย่างหนึ่งของการเป็นเป็นดารานักแสดงด้วยอะไรเงี้ย
เนาะ
ค่ะ
ครับใช่ก็เลยต่อยอดมาเรื่อยๆจนถึงทุกวัน
ใช่ไหม
ค่ะ
นี้กลายเป็น
มันร้องบ่อยๆเข้ามันก็เริ่ม
อืม
ชำนาญขึ้นเรื่อยๆว่าอย่างเงี้ย
จนทุกวันนี้ผมคิดว่าผมเนี่ยคือนักร้องลูกทุ่งแล้วไม่ใช่ดาไม่ใช่
ไม่ใช่นักแสดง
ไม่ใช่นักแสดง
นักแสดงแล้ว มีแต่งานร้องเพลงแล้วครับตอนนี้ครับใช่ครับ
เออใช่ไหม
แล้วน้องหน่อยล่ะคะมา
ใช่ครับ
ค่ะ
ร่วมงานกับฟิลได้ยังไงเอ่ย
จริงๆก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ได้เจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเอ้ยฟิลก็แบบว่าเหมือนแบบร้องเพลงเหมือนเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นดาราร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
อืม
อยากจะมีแบบว่าเออผู้หญิงมาช่วยช่วยกันที่จะแบบเสริมกันให้แบบว่าแต่ละโชว์มันแบบ
อ๋อ มีสีสัน
มีสีสันประมาณนั้น
คือฟิลเขามาทาบทามเราว่าอย่างนั้นอ๋อ
มาท้าบทามประมาณนั้น
จริงๆ จริงๆมีส่วนช่วยในเรื่องของการสอนร้องเพลงด้วยเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
หน่อยเขาเป็นคนที่แบบว่าร้องเพลงช้าๆซึ้งๆเพราะ
เออเขาร้องเป๊ะ
ใช่
อ่าเขาจะ
ร้องเป๊ะ
ร้องเป๊ะ
เอื้อนอะไรถูกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราเราชอบออกแนวแบบว่าทะเลนทะเลนน่ารักอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม
ก็เลยแบบว่ามามามาแจมกัน
อะไรเงี้ยก็จะใช่ ใช่ครับใช่
อันไหนที่แบบก็คือเสริมกันว่า
ครับ
ค่ะ
เอ่อช้าบ้างเร็วบ้างอะไรอย่างเงี้ยแจมแจมกันไปแล้วก็มีบางเพลงที่ร้องคู่กันเป็น
ครับ
อืม
ลำวงอะไรอย่างเงี้ย
เรียกเรียกว่าเป็น
ก็คือจัดกันไปเลย
option ของของของฟิวริกร
ใช่
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เออก็เลยจับร้องคู่กันซะเลย
<laughs> เวลาเวลา ใช่จริงๆเพลงคู่มีเยอะนะครับตอนนี้ตอนนี้แบบนักร้องก็จะมีเพลงคู่มีอะไรเยอะเวลาขึ้นคอนเสิร์ตเราก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผสมผสานกันให้มันดูมีความหลากหลาย
ก็เหมือน ก็
เหมือนเพลงที่
ด้วย
เหมือนวันเนี้ย
จะมาร้องใน
ค่ะ
ใช่ไหม
วันนี้
ใช่
ก็ลองคู่ใช่ไหม
น่ารัก
ใช่อันนี้เป็นเพลง
ครับใช่
นี่น่ารักตะมุตะมิมากเลย
คู่ใช่ใช่แต่มุตมี
ขอบคุณครับ
อ่ะ
เออ
ขอบคุณครับ
จะน่ารักตะมุตะมิขนาดไหน
อ่า
ต้องไปฟังกันแล้วไหม
ต้องไปฟังละ
ชื่อเพลงว่า
ผู้ชายจอมตื้อผู้หญิงจอมซ่าค่
เอ้านี่
อ่
ะ
พอๆกันเลยนะเนี่ย
า เอ๊ะนี่มันขัดกับ character ของเราสองคนหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมคะ
ยังไงครับ
น้องฟิลดูเป็นทะเลนมากกว่านะแล้วนี่ดู
ค่ะ
เออเออ
เรียบร้อยเรียบร้อย
น่าจะใช่ค่ะน่า
สงสัย
แล้วทำไม
จะใช่แบบ
ต้องเปลี่ยน
กลายเป็นจอมซ่าได้ล่ะ
สลับ
สงสัยต้องเปลี่ยนเพลงใช่ไหมครับ
เดี๋ยวสลับเป็น
เออ
<laughs> เปลี่ยนท่อน
เปลี่ยนชื่อเพลง
เป็นผู้หญิงจอมตื้อผู้ชาย
ค่ะ
ใช่
จอมซ่าอย่างเงี้ยเหรอ
แต่
อ่าประมาณนั้น
ใช่
แต่จริงๆใน เอ็ม วี อยากให้ติดตามชมอ่า
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
character ชัดมากใน เอ็ม วีนะครับ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปไปดูของจริงในนั้นว่า
อ่าแต่ ใช่
ไป
งั้น
ใช่ค่ะ
ครับใช่ใช่ครับ
ดู
ใช่
อ่ะแต่
ผมครับ
อ่ะ
ว่าวันนี้จะมาโชว์ให้เราได้ฟังกันด้วย จะทะเลนจะน่ารักขนาดไหนไปติดตามกันกับผู้ชายจอมตื้อผู้หญิงจอมซ่าฟิลกิติกร
ค่ะ จอมซ่า
ค่ะ
และหน่อยสุทธิสาครับ
ค่ะ
มาเจอน้องสาวน่ารักสดใส ช่างถูกใจรู้ใครกันว่า มองรอยยิ้มช่างสุขอุราไม่มีแฟนมาหรือว่าไม่มีแฟน
ผู้ชายอะไรปากคอเลาะไร ฉันหน้าไม่อายมาทำนู่นทำนี่ไม่มีงานทำมาหรือไงคุณพี่ มาถามเจ้าสีพี่จะเอาอะไรอ่ะ
แค่อยากจะรู้ถามดูแค่นี้ไม่ได้เศร้าสีตอบพี่มาหน่อยทำไมมีแฟนคงจะดีไม่น้อยพี่จะคอยรับส่งทุกวัน
ชะ ฮิฮิฮิ ผู้ชายอะไรทำไมมาตามเตือจะมาจับมือเราเป็นไรกันนะ
แค่อยากจะขอสมัครเป็นแฟนแล้วเดินควงแขนแล้วเป็นแฟนกัน
ชะฮิฮิฮิ ผู้ชายที่ก็ชอบพูดคำหวา
พี่พูดจริงทุกคำขอเป็นแฟนกับเธอ
น ก็เจอมาเยอะผู้ชายแบบนี้ตอนแรกก็ดีแล้วไปซะทุกอย่างมาทำฟอร์มโยนหินถามทางแล้วชอบพูดคำมาว่ารักตลอด
อยากให้เปิดใจ
ชะฮิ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 
พี่ชายสักคน นะจะหน้ามนพี่ไม่กลิ้งกลอก
อะจะลองคบดูแล้วพี่คงไม่หลอก
เอาพี่นี้ขอบอกว่าชอบเธออย่างแรง
ผู้ชายอะไรทำไมมาตามเตือจะมาจับมือเราเป็นไรกันนะ
แค่อยากจะขอสมัครเป็นแฟนแล้วเดินควงแขนแล้วเป็นแฟนกัน
ผู้ชายที่ก็ชอบพูดคำหวา
พี่พูดจริงทุกคำขอเป็นแฟนกับเธอ
น ชะ ฮิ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 ชะ ชะ ก็เจอมาเยอะผู้ชายแบบนี้ตอนแรกก็ดีแล้วไปซะทุกอย่างมาทำฟอร์มโยนหินถามทางแล้วชอบพูดคำมาว่ารักตลอด
อยากให้เปิดใจพี่ชายสักคน
ชะ ฮิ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 
นะจะหน้ามนพี่ไม่กลิ้งกลอก
จะลองคบดูพี่คงไม่หลอก
อ่ะพี่นี้ขอบอกว่าชอบเธออย่างแรง
ผู้ชายอะไรทำไมมาตามเตือจะมาจับมือเราเป็นไรกันนะ
แค่อยากจะขอสมัครเป็นแฟนแล้วเดินควงแขนแล้วเป็นแฟนกัน
ผู้ชายที่ก็ชอบพูดคำหวา
พี่พูดจริงทุกคำขอเป็นแฟนกับเธอ
น ชะฮิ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 
โอ้โหน่ารักม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
าก
ครับขอบคุณ
ค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณค่
ครับ
เอ
ะ
อสุดยอด
ค่ะ
ดูเข้ากับดอกไม้มากเลย
เข้ามากเลยเนาะ
เออแต่ว่ามีคนมาทวงคืนแล้วนะ
ใครคะ
เจ้าที่
เจ้าที่ข้างล่าง
อ้าวเหรอ
อ๋อพี่หน้าหาย
ไปเอามาใช่ไหมเมื่อกี้
ผมเพิ่ง
หายไปหนึ่งกระถาง
ต้องต้องขออนุญาตด้วยเพราะเพิ่งไปเพิ่งไปบอกว่าขโมยมา
ไปยืมไปยืมมา อ๋
เออหน่อย
เดี๋ยวผมเอาไปคืนนะ
อ
หน่อยน่าภูมิใจ
ครับท่าน
อ่ะเอา
เนาะ
ภูมิใจมากค่ะ
คืนเอาคืนเอาคืนเจ้าที่หน่อย
ของอ่ะเจ้าที่
เออเฮ้ยไม่ใช่
ไอ้
อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวพี่เอาไปคืนเจ้าที่ให้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นเพราะเป็นเพราะการ
เออ
เอ๊ะ
เป็นพอเป็น
แสดงผมเอง
เดี๋ยวนะ
พอใช่
แหม
ดอกไม้กับพี่โอเอ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันพอมาถือกับพี่แล้วมัน
อะไรนะมันตะลัก
ตลาด
ตั้นรักดูตั้นรัก
ดูนะ
ตะลัก
ครับ
อืมเอาเหอะเอาเหอะเอาที่
ดีไม่เหน็บเขานี่
แอบ
สบายใจแล้วกัน
แหมอ่ะเดี๋ยวให้น้องทั้งสองคนฝากผลงานหน่อยหนึ่งดี
ค่ะ
อ่า
กว่าเออ
อ่ะ
ครับก็ผมฟิวกิติกรครับพระเอกละครไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับก็ขอฝากผลงานเพลงไว้ด้วยนะครับเพลงใหม่ล่าสุดของเราทั้งสองคนเลยนะครับผู้ชายจอมจื้อผู้หญิงจอมซ่านะครับก็เป็นลิขสิทธิ์เพลงจากค่าย
ค่ะ ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอส นะครับก็ขอบคุณเฮียจำรักเอื้ออารีอนุสรณ์เนาะก็ได้รับโอกาสนะครับจากเฮียได้นำเพลงใหม่ล่าสุดเพลงนี้มาให้เราสองคนได้ถ่ายทอดนะครับเป็นเพลงใหม่จากค่าย
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
อาร์ เอ็ม เอส คาราโอเกะนะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ตอนนี้เรามี
ค่ะ
เอ็ม วี แบบเต็มๆให้ชมกันแล้วนะครับ
ค่
อ่า
ครับ
ะ
ที่ไหนที่ไหน
ทางช่องอ่า อาร์ เอ็ม เอส คาราโอเกะอ่าแล้ว
คาราโอเกะใช่
เออ
ก็ไทยเพลงไทยแตนแตนอ่าครับผมก็
ค่ะ อ่าใช่ค่ะทางเฟซบุ๊ก
อ่ะแล้วอยากจะติดตามผลงานของทั้งสองคนนี้ไปที่ไหนได้บ้างติดตามที่ไหนได้บ้าง
ฝากด้วย ครับผลงานของผมใช่ไหมครับช่องทางก็จะเป็นฟิวกิติกร
อือหือ
Channel นะครับก็พิมพ์ภาษาไทยเลยฟิวกิติกร Channel สองพันยี่สิบสามครับแล้วก็
ค่ะ
TikTok ฟิวกิติกรภาษาไทยเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอสองพันยี่สิบสี่นี้ต้องเปลี่ยนชื่อไหม
ค่ะ
ต้อง
เนี่ย
ต้องเปลี่ยนค่ะต้องเปลี่ยนไปตามปีใช่ไหม
เปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนเพราะว่าที่ที่เราเปลี่ยนตามปีนี้เพราะว่าจะมีจะมีเขาเรียกว่าของของปลอมเลียนแบบนะครับ
เอ้าเหรอ
อ๋
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
อ
เราก็จะอัปเดตทุกปีดีกว่าอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อ๋ออย่างนั้นดีกว่า
แล้วทำไมไม่ทำสติกเกอร์ติดบนปกเขาจะได้รู้ว่าของแท้
ทำแล้วครับทำทุกวิถีทางแล้วครับ
เอาเหรอก็โดน
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้
ก๊อปอยู่ดี
ก็ยังมีอยู่ดีครับ
มีมีเยอะมีเยอะมีเยอะ
ตอนนี้เรา search
อ๋อ
มาก
ไปสมมติ search ชื่อคำว่าฟิวกิติกรไปเนี่ยขึ้นของปลอมหมดเลยของแท้ดันอยู่ข้างล่าง
อืม
ไม่ขึ้น
เอาซะงั้น
แฟนคลับเลยไปตามไปตามของปลอมอะไรอะไรใช่ซะเยอะอะไรเงี้ยครับก็
ไปขึ้นของปลอม เออ
อ่ะ
ก็ฝากแฟนๆด้วยเนาะครับ
อ่ะแล้วของหน่อยอ่ะติดตามได้ทางไหนบ้าง
ค่ะของหน่อยก็เหมือนกันนะคะก็ก็ตอนนี้ก็ตามได้ที่ทาง อาร์ เอ็ม เอส คาราโอเกะนะคะแล้วก็เพลงไทยแต่นแตนนะคะแล้วก็เพลงล่าสุดเมื่อกี้ที่เราได้ร้องกันไปนะคะผู้ชายจอมตื้อผู้หญิงจอมซ่านะคะยังไงก็ฝากเพลงจากทาง
อืม อืม
อาร์ เอ็ม เอส จากเฮียจำรักเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็มีหนึ่งบทเพลงตอนนี้ที่
อืม
on air แล้วเป็นเพลงช้าที่เป็นเพลงโปรโมทเหมือนกันนะคะชื่อเพลงว่าเสียใจไม่เสียดายนะคะกับทาง อาร์ เอ็ม เอส ยังไงก็ฝากทุกๆคนติดตามกันด้วยนะคะกับ Facebook ค่ะ
สักท่อนไหม
เออเออโชว์สักท่อนไหมเออเออ
สักท่อนหนึ่งใช่ไหมคะ แค่เสียใจ แต่ไม่ร้องไห้ให้เธอเห็น น้ำตาไม่ให้กระเซ็น แม้มีแผลเป็นที่กลางหัวใจ
โอ้นี่ก็จะแนวหน่อยเลยเนี่ยครับเขาก็จะ
ประมาณแนวหน่อย <laughs> พี่โอเอรู้
โอ้หวานหวานอย่างนี้ได้มาแนวเขาเลย่แหละ
<laughs> ใช ค่ะใช่
วันวันนี้เดี๋ยวพี่มีรางวัลให้
นี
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 เดี๋ยวเท่าไหร่
่
่
ครับกี่บาทครับ
นะ
ไม่บอก
เอา
นี่
อ่า
มันนึกว่าเป็นมาลัยใช่ไหม
เดี๋ยวเรามอบรางวัลให้เป็น
มาลัย
เรามอบ
ล้าน
ใช่ไหม
รางวัลให้เป็นล้านเล่ย
เลยใช
จะของมาลัยผมเป็นล้านเลยเหรอครับ
เพราะ
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวพี่ให้เป็นล้าน
อน
ใช่
โอ้ย
า
เพราะวันนี้นะครับทิพยประกันภัยมามอบความห่วงใยดูแลประกันอุบัติเหตุให้กับทั้งสองท่านด้วย
โอ้ย
ทุนเงินประกันหนึ่งล้านบาทระยะเวลา
ขอบคุณครับนี่ไง
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งปีเต็ม
โอ้
ขอบคุณ
นี
ใช่อันนี้ให้จริง่นี่ให้จริง
ค่ะ
ได้
อันนี้ให้
ได้
จริงๆนะครับขอ
จริง
จริงๆอันนี้ยิ่งกว่ามาลัยอีกน
อนุญาตครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
อ่
ะ
สุดยอดเลยขอบคุณมากๆค่ะ
ามอบให้เลยหนึ่งล้านนี่ถ้า ถ้าเรียงเรียงเรียงเนี่ยก็เรียงไปนู่นเลยอ่า
ออกนอกไปเลยใช่ไหม
ใช่แล้วนะครับให้ทั้งสองคนไปเลยจะได้เดินทางด้วยความปลอดภัย
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
อุ่นใจนะครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
อ่าอ่ะตอนนี้สองหนุ่ม
อ่ะ
รออยู่แล้ว เอ๊ะ ภาษาต่างๆ เนี่ย เวลาอยู่ในเพลงเนี่ย เราเข้าใจกันทุกเพลงไหม เข้าใจกันทุกภาษาเลยไหมว่าเขาพูดอะไรอะไรยังไง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ยังเนาะยังยัง
ถ้าถ้าไม่ใช่ภาษากลางนี่ก็อาจจะแบบอาจจะ
ใช่ใช่
ต้องคิดหนักหน่อยหนึ่ง
มีเป็น
อ่
ใช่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 
ใช่ใช่ใช
า
จ
เออ
่
ริงๆผมเป็นเป็นคนภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแต่เวลาเราร้องมีภาษาอีสานบ้างภาษาใต้เวลาบน
อือหือ
อ่ะ
เวทีมันจะมีเพลง
บางทีก็งงๆ
บางครั้งก็ไม่
เราก็จะจะ
เหมือนกัน
เข้าใจ
อ่าเราต้องทำความเข้าใจนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่
อย่างนี้
ใช่
ครับใช่
ต้องสองหนุ่มเขาจะมาคอยเล่าคอยบอกให้ฟังว่า เอ๊ะคำในเพลงต่างๆ เนี่ยแปลว่าอะไร
ใช่แล้วตอนนี้มารออยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
กับพี่โอพันธวีแล้วก็โต้งเสถียรพงษ์นั่นเองกับภาษาถิ่นวันละเพลงวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะคร
วันละเพลง
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
ครับขอบคุ
ับ
ะขอบคุณ
ณครับขอบคุณ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ